มามาวันนี้เจอกันอีกแล้ว Hello, how are you today? I am from Thailand. Let's do video. Let's do video every day. <laughs> Say hello for everybody who like to share emotion, send emotion for good feeling every day. I am Lulu Lily from Thailand. ใครที่ชอบพูดหรืออัดอั้นตันใจ <laughs> เหงานิดหน่อย ก็ออกมาพูดจับกล้องทำวิดีโอ Let's do video every day มาทำกัน ให้มันเป็นความสุขสนุกสนาน ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปคิดมาก เพราะว่าทุกวันนี้โลกโซเชียลเขาช่วยให้เราคลายเหงาอยู่แล้ว แก้เหงา เพราะว่าเรามีหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ สิ่งก็ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็คือมาแชร์ด้วยสายตา แล้วก็เป็น